วิธีที่ดีที่สุดในการศึกษาการขับขี่อย่างปลอดภัยและการหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุคือการศึกษาจากอุบัติเหตุอันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง การศึกษาอุบัติเหตุเหล่านี้จะทำให้เราทราบว่าอุบัติเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เหตุใดจึงเกิดขึ้น และจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้อย่างไร สาเหตุใหญ่ที่สุดประการหนึ่งของอุบัติเหตุอันตรายต่างๆเกิดขึ้นเนื่องจากผู้ขับขี่ไม่ได้ขับขี่อย่างระมัดระวัง ซึ่งก็คือเขาไม่ได้มองสถานการณ์เบื้องหน้าไกลเพียงพอหรือไม่ได้คาดการณ์ล่วงหน้าถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ลองมาดูอุบัติเหตุต่อไปนี้ ท่านคิดว่าเหตุใดอุบัติเหตุเหล่านี้จึงเกิดขึ้น ในอุบัติเหตุหนึ่งผู้ขับขี่คนนี้กำลังขับรถด้วยความเร็วสูงบนถนนทางตรง เขาไม่ได้สังเกตสถานการณ์เบื้องหน้าและรอบๆไกลเพียงพอ ดังนั้นในทันทีที่เข้ามาถึงบริเวณสี่แยกที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจร เขาไม่สามารถที่จะชะลอความเร็วได้ทัน และเขาจึงถูกชนโดยรถที่วิ่งมาจากทางแยกด้านขวา ในอีกอุบัติเหตุหนึ่ง ผู้ขับขี่กำลังขับรถด้วยความเร็วสูงอยู่บนถนนนอกเมือง เขาขับเข้าไปในทางโค้งอันตรายและพยายามเบรกแต่เบรกไม่ทันรถของเขาจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น ในอีกอุบัติเหตุหนึ่งที่คล้ายๆกัน ผู้ขับขี่กำลังขับรถด้วยความเร็วสูงเข้าไปบนถนนที่ขรุขระเต็มไปด้วยหลุมบ่อ ทันทีที่รถตกหลุม รถของเขาเริ่มเสียหลักเขาพยายามเบรกแต่ยิ่งทำให้รถเสียการทรงตัวดังนั้นรถของเขาจึงแฉลบลงข้างทางไป อุบัติเหตุดังที่ได้เห็นไปนั้นเกิดขึ้นเนื่องจากผู้ขับขี่ไม่ได้สังเกตสถานการณ์เบื้องหน้าไกลเพียงพอเพื่อคาดการณ์ถึงปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งวิธีนี้เราเรียกว่าการขับขี่อย่างระมัดระวัง ในการขับขี่อย่างปลอดภัยและหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ สิ่งสำคัญคือต้องขับขี่อย่างระมัดระวังโดยต้องสังเกตสถานการณ์ด้านหน้าด้านข้าง และด้านหลังอยู่เสมอ ซึ่งสามารถทำได้โดยการมองถนนและพยายามคาดเดาถึงปัญหาที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้น